เดี๋ยวเสือแบล็คครับ
สวัสดีครับเสือแบล็คกอพัน 49ครับ
พูดถึงความพร้อมครับ ตอนนี้เตรียมตัวเป็นไงบ้างครับผม
วันนี้ก็เตรียมตัวฝึกซ้อมที่ค่ายพี่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ก็ฟิตเบียครับ
ทีนี้นอกสถิติการต่อย2ไฟที่ผ่านมานะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปดั่งใจ ไฟนี้กดดันมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ไฟต์นี้ไม่กดดันครับไม่กดดันเลย เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่หมดแล้วครับ
อ๋อเรียกว่าเปลี่ยน mindset เปลี่ยนสถานที่ซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โอเคขึ้นคราวนี้พูดถึงการวิเคราะห์คู่ชกของเราต้องมาเจอกับนักชกจากรัสเซียเรียกว่าขึ้นชื่อเรื่องของกำปั้นอีกแล้วตอนนี้มีการทำการบ้านกับเขายังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ก็เตรียมแผนมาหลายแบบหลายอย่างครับ ก็ ทุกอย่างที่จะมาสู้กับเขาแต่จุดเด่นของเขาก็น่าจะมีหมัดแล้วก็สเต็ปขาเป็นหลัก
ก็เรียกได้ว่าเรื่องของหมัดที่จะต้องระวัง
ครับ
ไฟเนี้ยไปซ้อมที่ ค่ายซุปเปอร์บอลนะครับมีการติวซ้อมอยู่กับใครบ้างไงฮะที่นั่น
ก็หลักๆผมก็เตะเป้ากับพี่ก๊อฟเพชรมรกตทีเด็ด99ครับแล้วก็ คู่ซ้อมคู่ปั้มก็มีหลายคนครับก็มี โจฮันกาซาลีอะไรพวกนี้ครับ
อย่างลูกหมัดมีการแก้ทางไงบ้างครับ
แค่ทางมวยหมัดแหละครับ
ใช่
ก็เทรนเนอร์ ก็แค่หมัดไม่ตกแค่นั้นครับไม่ได้แก้อะไรมากเพราะว่า
อือฮึ
คู่ชกก็ไวครับไวแต่ว่าอาวุธเขาคงไม่หนักเท่ากุหลาบดำ
อืมโอ้กำลังจะบอกว่าหนักวันนี้มันผ่านมาแล้วใช่ไหมฮะคือมวยหมัดหนักวันนี้เราผ่านมาได้แล้ว
ครับ
อันนี้ก็ แล้วตรงจุดที่เราคิดว่าเราจะได้น่าจะได้เปรียบทางด้านของคู่ต่อสู้ชาวรัสเซียเราคืออะไรครับ
เพราะผมคิดว่าไฟต์นี้ที่ผมจะได้เปรียบคู่ชกก็น่าจะ น่าจะมีกองเชียร์เยอะหลักๆแล้วก็
อือฮึ
น้ำอึดน้ำทนผมน่าจะดีกว่าครับ
อืม คาดหวังว่าเกมในวันเสาร์มันน่าจะจบยังไงครับ
ก็ จะชกออกมาให้สนุกตื่นเต้น ให้ คนดูประทับใจให้แตกต่างจาก2ไฟต์ที่แล้วครับ
ผมต้องขอโทษด้วยสำหรับคำถามนี้คือเหมือนกับว่าสองไฟล์หลังที่ผ่านมาเราแพ้มาโดยตลอดมันส่งผลกระทบอะไรกับเรามั่งครับ
ก็ หลักๆก็ส่งผลกระทบทางสภาพจิตใจครับแต่ก็ได้ไป เจอรุ่นพี่ที่เคยผ่านจุดนี้มาก็เขาก็ให้ คำสอนคำพูดอะไรมาหลายๆอย่างก็ ปรับตัวได้ครับแล้วก็เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ครับ
ตรงจุดนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
ก็เฉยๆแล้วครับ
อืม ในไฟล์นี้เราจะชกในน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
แบนตัมเวทครับ145ปอนด์ครับ
145น้ำหนักตอนนี้เป็นไง
น้ำหนักตอนนี้ก็67ครับ
60 60เท่าไหร่ฮะ
67
เดี๋ยวมันจะต้องต่อย66.8ป่ะ
65.8ครับเกินอยู่โล
5เอา 15.8โอเค ก็เกินประมาณโล
2ขีดครับ
2ขีด ถึงวันพรุ่งนี้เป็นไงครับไหวไหม
น้ำหนักเหรอครับ
เรื่องน้ำหนัก
สบายครับสบายเพราะว่าหลักๆผมก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายก็เมื่อวานก็66 65.8แล้วครับได้แล้วแต่ว่า ก็ทำกินขึ้นมาครับเพราะว่า วัน Fight Night นี่ค่าน้ำมันจะยากกว่า
อืม
วันลุมพินีครับผมก็เตรียมตัว
คือเหมือนเราต้องรักษา balance อะไรบางอย่างนะ
ครับผมก็เตรียมตัวตรงนี้มาเป็นหลัก
อืม
เพราะผมมาต่อยรายการนี้ผมไม่ได้แข่งให้กับผู้ชกผมแข่งกับน้ำหนักตัวเองด้วย ผมไม่ได้แข่งให้กับผู้ชกครับ
แต่ปกติโดยที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ไม่มีครับ
แต่เรื่องการแข่ง กับเรื่องการทำน้ำหนักนี่มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันใช่ไหม
สำคัญครับถ้าตกตาชั่งแล้วก็เหมือนแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งครับก็ ขอ แข่งกับคู่ชกในทุกๆด้านครับทั้งน้ำหนักทั้งค่าน้ำแล้วก็ทั้ง
เราทำกันอีก
ครับแข่งกันทุกอย่างครับ
แย่เลยนะ ตรงนี้แย่เลย
ครับ
<laughs> สำหรับในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ในวันพรุ่งนี้สิในวันเสาร์เราคิดว่า ถ้าเราผ่านพ้นเนี่ยถ้าเราชนะคู่ต่อสู้ชาวรัสเซียมันจะสร้างอะไรกับตัวเรา ได้บ้างครับ
ก็ถ้าพรุ่งนี้ผมผ่านไปได้ก็ จะเป็นอะไรที่ วันเสาร์ที่11นี้ถ้าผมผ่านไปได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่า เปิดปีใหม่
อืม
ได้สวยแล้วก็ สุขสันต์วันเด็กให้ลูกด้วย
อืม
แล้วก็ จะได้เปิด ยิมแบบสวยๆด้วยครับ
อืม
ลูกตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็มี3คนครับ ไทเกอร์ก็3ขวบชีต้าก็2ขวบส่วนแพนเทล่าก็ เดือนกว่าแล้วครับ
โหนี่คุณพ่อลูกสามแล้วนะคุณเนี่ย
ครับ
พี่ย้อนกลับไปเรื่องของสภาพจิตใจเนาะที่ผ่านมาเนี่ยที่มันแพ้แล้วมันก็มีเรื่องของตัวกระแสเรื่องของโซเชียลเข้ามาเราบริหารจัดการกับในส่วนนี้ยังไงบ้างฮะ
ถามว่าบริหารจัดการยังไงกับกระแสโซเชียลที่ ผมเจอมาก็ ตอนโดนแรกๆก็ตกใจจิตตกอยู่ครับแต่ว่า
อืม
พอมันโดนเข้าไปนานๆเข้าแล้วมันก็ชินแล้วก็ได้คำสอนคำพูดจากรุ่นพี่แบบพี่ซุปเปอร์เล็กพี่ซูบอล พวกพันลิตรอะไรพวกนี้ก็เขาก็แนะนำพวก
อืม
นักมวยด้วยกันนะครับเขาก็จะแนะนำจุดนี้ว่าให้ปล่อยวางอย่าไปคิดมากกับเรื่องนี้ครับแล้วก็
อืม
เขาก็บอกแบบ คนที่ว่าเรายังไม่ได้ทำไม่ได้ ได้เท่าครึ่งเราเลยครับ เขาก็ให้ความคิดใหม่ๆครับ
ก็นำเอาพลังลบเปลี่ยนเป็นพลังบวกให้กับตัวเอง
ครับ
เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนตัวเอง
ครับ
ความมั่นใจถึงเพิ่มขึ้นมา มากพอสมควรในตอนนี้
ก็มากครับ เพราะว่าไฟท์ที่แล้วก็ซ้อมมาดีครับซ้อมมาดีเตรียมตัวมาดีพ
อืม อืม
อจะถึงวันชก พอไปเห็นอะไรแบบนั้นมันก็
อือๆ
ทำใจลำบาก พอขึ้นไปบนเวทียิ่งลำบากกว่าอีก
อืม
ครับแต่ว่าไฟนี้ก็ ไม่ได้หวังถึงผลแพ้ชนะมากหวังแค่
อืม
จะชกออกมาให้ประทับใจคนดูให้ได้ครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งเสือแบล็คก็อาจจะเห็นเราต่อยในส่วนวันลุมพินีช่วงเย็นเนาะสถิติการชกฟอร์มการชกมันดูดุดันมันดูแบบว่าบอกว่าโหดแต่พอมาต่อยในรายการ ONE Fight Night ที่เป็นตอนเช้าเนี่ยเสือแบล็คที่เคยโหดดุดันเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเหมือนจะ drop ลงไปตรงนี้มันเกิดจากตรงไหนยังไงบ้างน้องชาย
ก็หลักๆก็น่าจะเป็นการตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าผมไม่เคยต่อยตอนเช้าเมื่อก่อนนี้ครับ
อืมอืม อืม
ก็เลยทำให้แบบ ทนุถนอมแรงตัวเองด้วยเพราะว่าปกติก็
อืม
ซ้อมเสร็จก็จะกินข้าว10 โมง 11 โมง
ครับ
แต่พอมาต่อยเช้า ไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ขึ้นไปชกเลยกลัว เป็นห่วงเรื่องพละกำลังตัวเองครับก็เลยออกมาเล่นจังหวะฝีมือซะมากกว่าครับ แต่ว่าตอนนี้ก็
อืม
ปรับสถานการณ์มาได้แล้วครับ
โอเคก็ถือว่าประสบการณ์มันก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆเนาะอะไรต่างๆมันก็เริ่มจะดีขึ้นก็หวังว่าครับวันเสาร์นี้ฮะเสือแบล็คน่าจะทำให้คนไทยได้เชียร์กันอย่างสนุกที่นึงนะครับแล้วก็อยากจะให้เสือแบล็คเนี่ยฝากถึงแฟนๆที่คอย
ครับ
support แล้วก็คอยให้กำลังใจเสือแบล็คมาร่วมชมร่วมเชียร์เสาร์นี้ครับ
ก็ ขอฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็นักชกไทยทุกคนด้วยครับ
โอเคครับเสือแบล็คขอให้โชคดีครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ